สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สัปดาห์นี้นะคะเรามีวันสำคัญแห่งชาติอีกอย่างหนึ่งก็คือวันศิลปินแห่งชาติค่ะคือวันที่ 24 กุมภาพันธ์ เมื่อพูดถึงศิลปินก็ต้องเกี่ยวข้องกับศิลปะ มนุษย์เราเองก็ถูกสร้างขึ้นมาอย่างมีศิลปะเช่นเดียวกัน พระเจ้าใส่บางสิ่งบางอย่างของพระองค์ลงไปนั่นคือลักษณะอย่างหนึ่งของพระองค์ก็คือความสุภาพอ่อนโยน แต่มนุษย์มองว่าเป็นของดีหรือของไม่ดี อันนี้เดี๋ยวเราต้องมาคุยกันค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์ธนิตโลเกศกระวีค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนที่อาจารย์จะมาสอนพระคัมภีร์ อาจารย์เรียนอะไรมาก่อนคะ
ผมเรียนศิลปะที่วิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
โอ้คนละทิศเลย
คนละทิศนะครับก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อก่อนนี้ก็มั่นใจในตัวเองว่าตัวเองก็ มีความสามารถทางศิลปะ ก็เช้าวันหนึ่งก็ ตื่นตั้งแต่ตี 5เพื่อที่ไปวาดรูปพระอาทิตย์ขึ้นที่หัวหินนะครับขณะที่ เตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างแล้ว แล้วก็ ขึ้นโครงวาดภูเขาอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เตรียมที่จะวาดท้องฟ้า พระอาทิตย์ก็ขึ้นเราก็ดีใจแล้วก็รีบวาดแต่ว่าเมื่อเราผสมสีเสร็จ ผมจะเอาสีนั้นไปแต้มบนท้องฟ้าก็เห็นว่าเอ๊ะท้องฟ้าสีมันเปลี่ยนไปแล้ว ผมก็ต้องมาผสมสีใหม่ให้เหมือนกับท้องฟ้านั้นแล้วก็เมื่อจะไปแต้มมันก็เปลี่ยนไปอีกแล้วตอนนี้ก็เริ่มหงุดหงิดเพราะว่าแสงเปลี่ยนเร็วมากทุกวินาทีแสงมีการเปลี่ยนแปลงแบบ เป็นพันสีที่เรามองไม่เห็น
ค่ะ
แล้วก็ในที่สุดวันนั้นก็ เช้าวันนั้นก็จบลงโดยที่ผมไม่สามารถวาดพระอาทิตย์ขึ้นได้
อืม
และผมก็รู้สึกหงุดหงิดว่าทำไมเราทำไม่ได้
อืม
ในที่สุดก็มาถึงจุดหนึ่งที่ต้องยอมรับว่า เราเองไม่สามารถที่จะทำงานศิลปะได้ละเอียดเหมือนกับที่พระเจ้าสร้าง
อืม
แล้วตอนนั้นก็เริ่มรู้ว่า ตัวเราเอง ไม่เท่าไหร่
อืม
แต่คนที่ยิ่งใหญ่กว่าคือศิลปินของจักรวาลคือพระเจ้าเองนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ได้เห็น ลักษณะในเชิงศิลปะของพระเจ้า
อืม
แล้วก็ในการที่เห็นอย่างนี้ก็ทำให้ตัวเองก็ลดความเย่อหยิ่งจองหองลงว่าจริงๆเราไม่เท่าไหร่เราไม่ได้เก่งอะไรเลยเมื่อเราลดตัวลงให้พระเจ้าใหญ่ขึ้นอีโก้ของเราก็ลดลง
อืม
แล้วเราก็รู้ว่า ได้เรียนรู้แบบอย่างชีวิตจากพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ เป็นพระเจ้าผู้สูงสุดแต่พระองค์ก็ยอมดำเนินชีวิตแบบ มนุษย์ธรรมดาต่ำต้อยจนกระทั่งยอมตายบนไม้กางเขนแล้วเราเป็นใครทำไมอยากที่จะ ใหญ่หรือว่าเก่งหรือว่าเย่อหยิ่ง ทำไมไม่เรียนรู้แบบพระองค์ก็เลยนั้นก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ปรับชีวิตค่อยๆลงมาลงมาลงมา
อืม บางทีความสุภาพคนจะมองว่าคือถ้าเราสุภาพเราอ่อนโยน บางคนก็อาจจะรู้สึกว่ายอมคนอื่นหรือเปล่า มันเป็นการ อ่อนมันเป็นความอ่อนแออย่างหนึ่งไหม แล้วสำหรับตรงนี้อาจารย์คิดว่ายังไงคะ
สำหรับผมก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่า ถ้าเราอ่อนสุภาพเราเป็นคนขี้แพ้เราเป็นคนอ่อนแอ วิธีหนึ่งที่จะทำให้เราไม่ขี้แพ้ก็คือเราก็วางกล้ามให้มันใหญ่ขึ้นเราต้องข่มเหนือคนอื่น ก็มีปัญหาทะเลาะกับคนอื่นไปเรื่อยแต่ว่า เมื่อเห็น พระเยซูคริสต์ พระเยซูอ่อนสุภาพแต่พระองค์ชนะโลก ก็น่าสนใจว่าทำไม พระองค์ใช้ความอ่อนสุภาพ เพื่อ ได้ใจของคนทั้งโลกได้เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า เราไม่จำเป็นที่ต้องไป แข็งกร้าวหรือว่า หยาบกร้านเพื่อที่จะได้มาซึ่งอำนาจหรือว่า ความพึงพอใจส่วนตัวแต่เมื่อเราอ่อนสุภาพเราก็ดำเนินชีวิตวิถีเดียวกับพระเยซูคริสต์ซึ่งสวนทางกับโลก
ตัวอย่างตรงนี้ตรงไหนบ้างในพระคัมภีร์ที่ในขณะที่อาจารย์ศึกษาแล้วก็มันเป็นภาพที่เห็นชัดเจนที่พระเยซูคริสต์ทำให้เห็นชัดเจนว่านี่คือพระองค์สวนกระแสเหมือนกันพระองค์เป็นศิลปินเหมือนกันแต่พระองค์ก็สวนกระแส และวิธีการของพระองค์นั้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
เวลามาเชื่อใหม่ๆก็อ่านตอนหนึ่งพระเยซูคริสต์ก็บอกว่า บุคคลผู้ใดมีใจอ่อนโยนผู้นั้นก็เป็นสุขเพราะว่าผู้นั้นจะได้รับแผ่นดินเป็นมรดก
ค่ะ
ก็คิดว่าเอ๊ะการที่เราจะ ได้ครอบครองอะไรบางอย่างปกติเราก็จะใช้อำนาจเพื่อที่จะได้ครอบครองนั้นแต่ในพระคัมภีร์ทำไมบอกแบบนี้ว่า คนที่อ่อนโยนจะได้รับ แผ่นดินโลกเป็นมรดกก็เริ่ม เห็นว่าแท้จริงแล้วอำนาจที่แท้จริงไม่ได้มาจากการแสดงตัวตน แบบ อำนาจของโลกแต่เป็นการ แสดงความอ่อนโยนเหมือนกับที่พระเจ้าให้
อาจารย์คะแล้วอย่างบางบริบทที่ในพระคัมภีร์สอนไว้บอกว่าถ้า คนตบแก้มขวาให้เราหันแก้มซ้ายให้เขาอีกทีมันเป็นการยอมเกินไปไหม
ถ้าโดยธรรมชาติของผมนะครับโดยธรรมชาติของมนุษย์ก็รู้สึกยากนะครับถ้ากบตบแก้มขวามาเราก็ตบแก้มขวากลับไปนะครับแต่ว่า เมื่อเรามีพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าครอบครองอยู่ในชีวิต ก็จะทำแบบนั้นก็ยากนะครับ หรือแม้กระทั่งเขาขับรถปาดหน้ามาเราก็อยากจะขับปาดกลับคืนถ้าเป็นเมื่อก่อน แต่ว่าเมื่อได้สติว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า เรา ละทิ้งตัวตนให้พระเยซูคริสต์ครอบครองเราก็ตัดสินใจไม่ทำแบบนั้นนี่ก็เป็นกระบวนการที่ ความอ่อนสุภาพเริ่มเข้ามาใกล้ในวิถีชีวิตประจำวันมากขึ้น
อาจารย์คะส่วนหนึ่งผู้ชมรายการจากใจถึงใจนะคะหลายท่านเขาจะมีคำถามส่วนตัวของเขาอยู่แล้วเพราะว่าแต่ละคนก็แตกต่างกัน แล้วก็ในวันนี้เราคุยกันถึงเรื่องศิลปะเราคุยถึงเรื่องอารมณ์ของศิลปินอารมณ์ความรู้สึกที่พระเจ้าใส่ไว้ในชีวิตของเราเราจะเชื่อว่าหลายท่านคงกำลังต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองอยู่ว่าความพอดีของฉันฉันควรจะทำได้แค่ไหนหรือว่าถ้าเราจะอ่อนโยนอ่อนสุภาพกับคนอื่นเพดานของเขาควรจะอยู่ประมาณไหนที่จะไม่ให้รู้สึกว่าถูกเอาเปรียบจนเกินไป หรือบางท่านอาจจะอยู่ในลักษณะของการเป็นผู้นำแล้วเขาควรจะสุภาพกับลูกน้องของเขาแค่ไหนค่ะ
ผมคิดว่าการอ่อนสุภาพไม่ได้หมายถึงว่าเราอ่อนแอ แล้วก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราเป็นคนที่ ยอมในทุกเรื่อง แต่เพดานผมคิดว่าน่าจะเป็นที่การทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเหมือนกับที่พระเยซู ไม่ได้ยอมพวกฟาริสีไม่ได้ยอมพวกคนที่ทำผิดแต่พระองค์ยอม ในจุดที่พระองค์ได้ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า นั้นก็อยากจะหนุนใจผู้ชมรายการจากใจถึงใจทุกท่านว่า ให้เรากล้าที่จะยอมทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าถึงแม้ว่าเราจะต้องยอมลดตัวลงแล้วก็ แท้จริงแล้วการยอมลดตัวลงเป็นการได้ใจจากคนที่อยู่รอบข้างเรามากกว่าการที่ใช้อำนาจเสียอีก
ค่ะอาจารย์คะขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ยินดีครับ
คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าอยากจะคุยอยากจะเล่าความรู้สึกของตัวเองหรือว่าเล่าความรู้สึกที่กำลังต่อสู้อยู่ในใจของตัวเองอยู่ณเวลานี้โทรหาเรานะคะที่หมายเลขโทรฟรี 1800532402 พระเจ้าให้เราอ่อนสุภาพแต่ไม่ได้หมายความว่าความอ่อนสุภาพนั้นคือความอ่อนแอถ้าคุณอยากจะเล่าความทุกข์ก็เล่าความทุกข์ค่ะ 1800532402 ถ้าคุณอยากจะเล่าความสุขก็ 1800532402 ค่ะ